รวม หก อันดับมือถือสเปคโหด น่าใช้ดีไซน์สวยในราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่น บาทปี สองพันยี่สิบสี่ ฉบับเร่งรัดรวดเร็วเข้าใจง่ายและใช้เวลาน้อยมากๆ มือถือสเปคโหดน่าใช้รุ่นแรกของวันนี้จะเป็น Infinix Zero สามสิบ ห้า จี มาพร้อมกับจุดเด่นด้วยหน้าจอ AMOLED ขอบโค้ง หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ Android สิบสาม ซี พี ยู จะเป็น MediaTek Dimensity แปดศูนย์สองศูนย์ RAM สิบสอง กิก ความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องหลัง สาม ตัว ตัวหลัก หนึ่งร้อยแปด ล้าน มีระบบกันสั่นและถ่ายวิดีโอ สี่ เค ได้ นอกจากนี้ยังมี Ultra Wide สิบสาม ล้าน และกล้องวัดระยะ สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด ห้าสิบ ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าและมีสแกนนิ้วใต้จอ มีลำโพงคู่รองรับ ห้า จี แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วถึง หกสิบแปด วัตต์ โดยจะมีราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าต้องการดีไซน์สวยสเปคโหด เน้นที่ความคุ้มค่าความน่าใช้ และให้ทุกอย่างมาครบมากๆ ก็ไปซื้อตัวนี้ได้เลย ถ้าชอบจอโค้ง ชอบถ่ายภาพถ่ายเซลฟี่เน้นใช้งานทั่วไป ชาร์จเร็ว สเปคครบ และเน้นความคุ้มค่า ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าใช้มากๆในปัจจุบัน อันดับที่ ห้า ก็คือ Samsung Galaxy เอ ห้าสี่ ห้า จี มากับจุดเด่นด้วยหน้าจอ Super AMOLED หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ปัจจุบันอัปเดต Android สิบสี่ ได้ ซี พี ยู จะเป็น Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ แรม แปด กิก ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก กล้องหลัง สาม ตัว ตัวหลัก ห้าสิบ ล้าน มีระบบกันสั่นถ่ายวิดีโอ สี่ เค ได้ และยังมี Ultra Wide สิบสอง ล้าน รวมถึงมาโคร ห้า ล้านพิกเซล กล้องหน้า สามสิบสอง ล้าน มีสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วใต้จอ มีลำโพงคู่รองรับ ห้า จี ทนน้ำทนฝุ่น ไอ พี หกเจ็ด แบตความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ เริ่มต้นด้วยราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบ บาท สำหรับการเล่นเกมอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากถ้าเทียบกับราคา หนึ่งหมื่น กว่าบาท สเปคไม่โหด แต่ถ้าเน้นใช้งานทั่วไป ดูหนังฟังเพลงอยากได้มือถือทนน้ำทนฝุ่น และเน้นถ่ายวิดีโอ ก็ไปจัดตัวนี้มาได้เลย การใช้งานทั่วไปคุณภาพกล้อง และคุณภาพวิดีโอต้องบอกว่าทำได้ดีมากๆ อันดับที่ สี่ ก็คือ Oppo Reno สิบ ห้า จี มากับจุดเด่นด้วยหน้าจอ AMOLED ขอบโค้ง หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Android สิบสาม ซี พี ยู เป็น MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ แรม แปด กิก ความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องหลัง สาม ตัว ตัวหลัก หกสิบสี่ ล้าน กล้องเทเล สามสิบสอง ล้าน และ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า สามสิบสอง ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วใต้จอรองรับ ห้า จี มีลำโพงคู่ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วถึง หกสิบเจ็ด วัตต์ ราคาอยู่ที่ หนึ่งห หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าต้องการ ซี พี ยู แรงๆ หรือต้องการมือถือไปเล่นเกม อาจจะมีตัวอื่นที่ทำได้ดีกว่า แต่ถ้าเน้นการถ่ายภาพถ่ายเซลฟี่ อยากได้ชาร์จไว สเปคครบ จอโค้ง ดีไซน์สวย และเน้นใช้งานทั่วไป ก็ทำได้ดีไม่แพ้รุ่นไหนเหมือนกัน อันดับที่ สาม จะเป็น Realme สิบเอ็ด Pro มากับจุดเด่นด้วยหน้าจอ AMOLED ขอบโค้งเหมือนกัน ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ปัจจุบันเป็น Android เวอร์ชันสิบสาม ในส่วนของ ซี พี ยู จะเป็น MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ มาพร้อมกับ แรม แปด กิก ความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องหลังคู่ตัวหลัก หนึ่งร้อย ล้าน มีระบบกันสั่นถ่ายวิดีโอ สี่ เค ได้ และกล้องวัดระยะ สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบหก ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วใต้จอรองรับ ห้าจี มีลำโพงคู่ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ โดยจะมีราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท การเล่นเกมถือว่ากลางๆ ถ้าเทียบกับงบ หนึ่งหมื่น กว่าบาท แต่ในเรื่องการดีไซน์ ในเรื่องระบบชาร์จ ในเรื่องกล้อง คุณภาพหน้าจอ และการใช้งานทั่วไปในด้านอื่นๆ ก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจ ถ้าเทียบกับมือถือตัวอื่นที่เอามาแนะนำ สำหรับการถ่ายภาพและการดีไซน์ ผมชอบ Realme สิบเอ็ด Pro มากกว่า Samsung เอ ห้าสี่ แต่การถ่ายวิดีโอ ผมก็ชอบของ Samsung มากกว่าเหมือนกัน แต่ถ้าเทียบกับ Oppo Reno สิบ ห้าจี การถ่ายวิดีโอและการดีไซน์ ผมจะชอบของ Realme สิบเอ็ด Pro มากกว่า แต่การถ่ายภาพการถ่ายเซลฟี่ ผมก็ชอบของ Oppo Reno สิบ มากกว่าเหมือนกัน อันดับที่ สอง ของวันนี้จะเป็น Poco เอฟ ห้า จุดเด่นของเขาก็จะเป็นหน้าจอ AMOLED หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Android สิบสาม ซี พี ยู Snapdragon เจ็ด Plus Gen สอง แรม สิบสอง กิก ความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องหลัง สาม ตัว ตัวหลัก หกสิบสี่ ล้าน มีระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส ถ่ายวิดีโอ สี่ เค ได้ และยังมีกล้อง Ultra Wide แปด ล้าน รวมถึงมาโคร สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบหก ล้าน มีสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วที่ปุ่ม Power มีลำโพงคู่รองรับ ห้าจี แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้า Poco เอฟ ห้า รุ่นนี้ของหมดไม่มีขาย ก็ยังมี Poco เอ็กซ์ หก Pro ที่มีราคาใกล้กัน ถ้า เอฟ ห้า ของหมดจริงๆ หาซื้อไม่ได้ เอ็กซ์ หก Pro ก็จะน่าสนใจ ถ้าไม่ชอบจอโค้ง เน้นสเปคโหด เน้นความคุ้ม กล้องหลังมีกันสั่น มีลำโพงคู่ชาร์จไว ซี พี ยู แรง แรมเยอะ ถ้าเน้นสเปคโหด เน้นเล่นเกม เน้นความคุ้มค่า แต่ก็อยากถ่ายภาพ อยากถ่ายวิดีโอ และใช้งานทั่วไปได้ดีในชีวิตประจำวัน ก็ไปจัดตัวนี้มาได้เลย ในเรื่องความลื่นการเล่นเกม ทำได้ดีมากๆ แต่การถ่ายภาพถ่ายวิดีโอก็ใช้ได้เหมือนกัน อันดับที่ หนึ่ง ของวันนี้ก็คือ vivo วี ยี่สิบเก้า ห้าจี มาพร้อมกับจุดเด่นด้วยหน้าจอ AMOLED ขอบโค้ง หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Android สิบสาม ซี พี ยู เป็น Snapdragon เจ็ดแปดสอง จี แรม สิบสอง กิก ความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องหลัง สาม ตัว ตัวหลัก ห้าสิบ ล้าน มีระบบกันสั่น ถ่ายวิดีโอ สี่ เค ได้ มีกล้อง Ultra Wide แปด ล้าน และโมโน สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า ห้าสิบ ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าและมีสแกนนิ้วใต้จอ รองรับการใช้งาน ห้าจี แต่มีลำโพงแค่ตัวเดียว แบต สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วถึง แปดสิบ วัตต์ ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าต้องการความจำเยอะขึ้นเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิก ก็จะมีราคาแพงขึ้นกว่าเดิม ถ้าอยากได้ดีไซน์สวย จอขอบโค้ง ชาร์จไว และมีจุดเด่นที่การถ่ายภาพการถ่ายเซลฟี่ กล้องหลังมีกันสั่นถ่าย สี่ เค ได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง รวมถึงจอความละเอียดสูงและ ซี พี ยู ค่อนข้างแรง แต่ก็แลกมากับราคาที่แพงกว่าตัวอื่น ถ้าชอบในจุดเด่นที่ให้มา หรือชอบในการดีไซน์ และเน้นถ่ายภาพถ่ายเซลฟี่ถ่ายวิดีโอเป็นหลัก ก็ไปจัดตัวนี้มาได้เลย สนใจรุ่นไหนที่เอามาแนะนำก็ไปหาดูตามห้างตามศูนย์บริการใกล้บ้าน ถ้าอยากสั่งออนไลน์ อยากได้ร้านที่ปลอดภัยและไว้ใจได้ ก็สั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลย สุดท้ายนี้ก็ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และหนึ่ง Subscribe จะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ